ค่ะท่านต่อไปนะคะจะมาโชว์เพลงนะคะ น้องชนานันท์สิริบุรีนะคะร้องเพลงขอจองในใจของคุณตั๊กแตนชลดาค่ะ อ้าวเปลี่ยนชุดแล้ว <laughs> นะคะ
ขอขึ้นอีกสักรอบนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชนะเอ้ยนางสาวชนานันท์ศิริบุรีค่ะ
ฟ้าสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้าของหมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้อทอนที่ไหน ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจสามสิบบาทเลยเก็บไว้ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา ได้อยู่ใกล้ชิดได้มองเธอก็สุขใจ พออยู่ห่างไกลฉันคอยใกล้เธอในฝัน ฝนตกทางนี้จะหนาวถึงเธอไม่นานห่วงใยจากใจของฉันเธอเคยจะรู้หรือเปล่า โอ้ยใจนะ ใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครองไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจ เสมอ แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จุดจุดจุด โอ้ยใจนะ ใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครองไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจ เสมอ แม้ว่าเรื่องจริง เป็นได้แค่ฝันละเมอ ฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จุดจุดจุด
ครับขอจองในใจครับจากน้องชนานันท์นะครับแนวเพลงของคุณตั๊กแตนชลดาจบลงไปโอ้โหเหนื่อยไหมครับ
ขอบคุณค่ะ เหนื่อยค่ะ
โอ้เพิ่งแสดงข้างล่างเสร็จมาหมาดๆเพิ่งขึ้นเวทีอีกแล้ว
ค่ะ
น้องรู้ไหมว่าน้องเป็นรุ่นน้องที่ ที่เป็นความหวังของคำแสนเรานะ <laughs>
ใช่นะคะ
เป็นเป็นรุ่นน้องที่พี่ภาคภูมิใจนะครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่วันนี้ มันไม่เกี่ยวกับกรรมการนะครับขออนุญาต <laughs> นอกรอบนอกรอบ
ห้ามเชียร์ ห้ามห้ามเชียร์เกินหน้าเกินตา
ออกหน้าออกตา
เป็นกลางนะคะ
นะครับก็ นะครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นน้องที่มีความสามารถนะครับคำแสนของเราก็สร้างชื่อเสียงเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะ To be number one ได้รางวัล สองสาม ปีซ้อนนะครับในระดับประเทศนะครับก็เป็นการันตีครับก็มาฟังท่านกรรมการจะจะเห็นด้วยกับทางพิธีกรหรือไม่นะครับ
ค่ะนะคะขอเรียนเชิญท่านปศุสัตว์จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะท่านสมพงษ์อุปพงศ์ค่ะคอมเมนต์น้องๆนะคะ
ครับ เอ่อ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่เอ่อเป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกนะครับ อาจะเป็นการต่อว่าต่อขานนิดหน่อยนะครับก็ไม่ถึงกับว่าโกรธแค้นอะไรนักหนานะครับ เพลงนี้ก็เหมาะสำหรับ น้องนะครับน้องรู้สึกว่าจะเลือกเพลงได้ดีมาก นิดหนึ่งนะครับในในคราวต่อไปถ้าน้องจะ จะแสดง ในในประเภททีมแล้วนะครับแล้วก็จะมาแสดงเดี่ยวอีกเนี่ยผมผมอยากจะให้ขอเป็นว่า ขอให้มันห่างกันนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ย ท่านจะเห็นว่า คีย์เพลงนี่มันจะไม่ค่อยจะมี sharp มีแฟลตสักเท่าไหร่นะครับก็คือโดเรมีอะไรก็ว่ากันไป ออกกันเต็มเสียงเลยนะครับถ้าในขณะที่เราเหนื่อยเราใช้กำลังมามากเนี่ยบางทีจะทำให้เสียงขาดบ้างนะครับแต่ว่า ของน้องนี่ก็ ถือว่าไม่ไม่ขาดเสียงเสียงไม่ขาดหายนะครับแต่ว่ายังทำให้คุณภาพของเสียงมันลดลงนิดนึงนะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับขอบคุณท่านกรรมการครับขอบคุณท่านกรรมการครับก็เราจะมาดูนะครับว่าทางคณะกรรมการทั้งเจ็ดท่านท่านจะให้ผลโหวตว่าไงครับ ขอเสียงผลโหวตจากคณะกรรมการครับ
ค่ะผ่านหมดทุกท่านนะคะทั้งเจ็ดท่านนะคะค่ะ
ผ่านทั้งเจ็ดท่านนะครับผ่านทั้งเจ็ดท่านยินดีกับน้องชนานันท์ด้วยนะครับ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ Thailand Got Talent ไม่เกินเอื้อมค่ะ
ครับผ่านไปสิบสามทีมสิบสามรายการแล้วนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะ จะ